สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 30 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 5 เมษายน มีเตะกันอยู่ 4 คู่ เริ่มกันที่นักบุญเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเบิร์นลีย์ไป 3-2 ทีมเยือนเนี่ยนำไปก่อนถึง 2-0 ด้วยนะ จากจุดโทษของคริสวูดและก็มาเตชวีดา แต่ว่าเจ้าบ้านก็มายิงแซง 3 ลูกรวดจากสจวตอาร์มสตรอง แดนนี่อิง และก็นาธานเรดมอนด์ นิวคาสเซิลครับวันนี้เปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไป 2-2 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากโจลิงตันและก็โจวิลล็อกนะส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากแฮร์รี่เคนครับยิงไป 2 ประตูเลย แอสตันวิลล่าวันนี้เปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไป 3-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากอเล็กซานดรามิโตวิกครับแต่ว่าเจ้าบ้านมายิงแซง 3 ลูกรวดจากเทรเซเก้ครับยิงไป 2 ประตูแล้วก็อีก 1 ลูกมาจากโอลีวัตคินแล้วก็แมนยูไนเต็ดครับเอาชนะทางไบรตันไปได้ 2-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากแดนนี่เวลเบกครับแต่ว่าแมนยูก็ยิงแซง 2 ลูกรวดจากมาคัสแรดฟอร์ดและก็เมสันกรีนวูด นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยแมนยูก็ยังยึดที่ 2 ครับ ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 60 คะแนน ก็ตามหลังแมนซิตี้จ่าฝูงเนี่ย 14 คะแนนด้วยกันครับ แชมป์คงลุ้นยากครับ แต่ว่าลุ้น top four ดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ทำแต้มทิ้งอันดับ 3 อย่างเลสเตอร์ไปแล้ว 4 คะแนน แล้วก็ทิ้งเชลซีอันดับ 4 ไปถึง 9 คะแนนด้วยกัน ส่วนสเปอร์ก็ขยับมาอยู่ที่ 5 ตอนนี้มี 49 คะแนน ก็คะแนนเท่ากับทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็เวสต์แฮมครับ แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยสเปอร์ดีกว่าเลยอยู่ที่ 5 ไปก่อน ในขณะที่วิลล่าก็ขยับมาอยู่ที่ 9 ครับ ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 44 คะแนน มาที่เซาท์แฮมป์ตันครับ ก็ตอนนี้กระโดดมาอยู่ที่ 13 ครับ มีเพิ่มเป็น 36 คะแนน ไบรตันแพ้ไปเลยอยู่ที่ 16 เหมือนเดิม มี 32 นิวคาสเซิลครับได้มาอีก 1 แต้มครับ ตอนนี้อยู่ที่ 17 มี 29 คะแนน แล้วก็ห่างจากโซนตกชั้น 3 คะแนนครับ ซึ่งอันดับที่ 18 ก็เป็นฟูลแลมนี่แหละที่แพ้ไปเลยมี 26 คะแนน ก็ยังถือว่ายังมีโอกาสลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะครับผม ก็ยังลุ้นในอีก 7-8 นัดที่เหลือต่อจากนี้ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นแฮร์รี่เคนครับ ตอนนี้ยิงเพิ่มเป็น 19 ประตูแล้ว และโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 30 ครับ ในคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 6 เมษายนมี 2 คู่ เอเวอร์ตันเจอคริสตัลพาเลซแล้วก็วูฟจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด และส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 31 ครับ ในสุดสัปดาห์หน้า วันเสาร์ที่ 10 เมษายนมีฟูแล่มเจอวูฟแมนซิตี้พบลีดลิเวอร์พูลเจอวิลล่าแล้วก็คริสตัลพาเลซเจอกับเชลซีวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายนมีเบิร์นลีย์เจอนิวคาสเซิล เวสต์แฮมพบเลสเตอร์ สเปอร์เจอแมนยู แล้วก็เชฟยูเจอกับอาร์เซนอล ส่วนคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 13 เมษายนมีอีก 2 คู่ เวสต์บรอมเปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็ไบรตันจะเจอกับเอเวอร์ตันนั่นเอง